วันนี้ผมอยู่ที่หาดจอมเทียนนะครับ มาเจอข้าวแกง ที่ขายอยู่บนรถซาเล้งอย่างนี้เนาะโหน่าสนใจมาก หนึ่งอย่าง40สองอย่าง50ดูนะครับ
มีอะไรบ้างครับ
เมนูน่าทานด้วยนะ ผมเอาเป็นปลาดุกอย่างหนึ่งครับพี่
ครับผม ถึงอะไรอยู่ที่
เดี๋ยวดูกันนะครับ อันนี้คือเมนูอะไรเอ่ย
ไก่กะเพราครับ
อันนี้ผัดพริกแกงเนาะ
แกงถั่วหมู
นี่เอาเป็นหมูไก่กระเทียม
ครับผม
น้ำปลาพริก นี่คือกุนเชียง ใช่ไหม
ครับกุนเชียงหมูยอครับ
โอ้ นี่ผมสั่งไป2อย่าง โอ้ย ให้เยอะเลยนะครับนี่50 บาทเนาะ
ครับผม
น่าทานมาก ลุงอ้วนเนาะ
ครับผม
วิ่ง จะออกขายประมาณกี่โมงครับเนี่ย
ประมาณตี 5ครับ
ตี 5ออกแล้ว
ครับ
แล้วก็วิ่งเส้นนี้
เส้นนี้ครับถึงหน้าวัดกระทิงทองครับผม ไม่เป็นนะครับอันนี้เทโพ
ครับ
แล้วไข่พะโล้ครับ
ก็ทำหลายเมนูอยู่นะ
อะไรครับ
เขา
กะเพราไก่นะครับ
พี่คนแถวนี้ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
มาเที่ยวเหรอ
ครับวิ่งงานครับ
มีงานอ๋อมาเจอ
ยังพี่
เชียง เท่าไหร่ครับ
50 บาทครับผม
50 บาทอิ่มจุกจุก ข้าวเช้าบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ มื้อเช้า ง่ายๆแบบนี้นะครับ โอ้ <laughs> อร่อยด้วย หมูก็เตรียมอร่อย 2 อย่าง 50 บาท ปลาดุก เฮ้ยอร่อย เจ้านี้อร่อยเลย เราให้เยอะนะครับ50 บาท ถูกใจ เช้าๆมาเที่ยวหาดจอมเทียนนะครับ แนะนำเลย เขาจะขี่รถ ขายอยู่เส้นนี้เนาะเส้นหาดจอมเทียนมันจะมีตั้งแต่ ตรงโซนที่เขาขาย อาหารทะเลวิ่งไปเรื่อยๆจนถึงตรงที่ถมทรายขึ้นมาเนาะ อร่อย แล้วรสชาติแก ถึงเครื่องครับ